ถ้าเกิดว่าเราชอบผู้ชายคนหนึ่งอะแล้วเขาก็ชอบเราแต่เขาไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์กับเราอะ เขาคิดยังไงกับเราคะ
โอเคครับ นั่งก่อนท่านอย่างนั้นนะครับ หมายความว่าเรารักชอบผู้ชายคนหนึ่งเราคิดว่าถ้าเกิดผู้ชายผู้หญิงรักชอบกันแล้วเนี่ยต้องมีเพศสัมพันธ์กันเป็นการพิสูจน์รัก
ไม่ใช่ค่ะคือว่าแบบ คบกันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคคบกันมานานแล้วเขาจะแต่งงานกับเราไหมหรือว่าเขาจะแน่ใจอะไรกับเราไหมหรือว่าลองมาดูก่อนว่าเผื่อจะอยู่กันได้ นี่เป็นความคิดนะเราเป็นความคิดไม่เป็นไรเราตอบได้
ก็ลองกันอยู่อะค่ะว่าจะอยู่กันได้ไหม
โอเคครับอันนี้เราก็เป็นความคิดของรุ่นใหม่ครับน้องๆจะถูกหรือผิดอะไรเราคงไม่มานั่งปุจฉาวิสัชนาตรงนี้มันก็นั่งมีความคิดว่าถ้าสมมติเราเป็นผู้หญิงเราคบกับผู้ชายมาตั้งนานแล้วดูแล้วว่าก็รักกันจริงแต่เราอ่านตามสังคมตามหนังสือว่าผู้ชายผู้หญิงรักกันแล้วก็ต้องไปมีอะไรกันนะครับตามยุคใหม่ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่มีไม่มีมันเป็นได้สองอย่างหนึ่งคงไม่รักเรานะ หรือว่าสองเป็นตุ๊ด มันก็น่ากลัวใช่ไหมครับแต่การจะไปพิสูจน์พิสูจน์ความรักด้วยการไปมีความสัมพันธ์กันเนี่ยมันอันตรายสำหรับผู้หญิงมันไม่ได้ผิดปกติมันไม่ได้ผิดธรรมชาติมันไม่ได้ผิดบาปแต่มันเป็นเรื่องเสี่ยงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่มีอะไรกับเรานะครับเราก็มองลักษณะอื่นๆเขาให้เรียบร้อยก่อนว่าเขาเป็นผู้ชายแท้ๆนะแล้วก็คบต่อได้ไม่เป็นไรนะครับเผื่อบางทีเนี่ยผู้ชายเป็นอย่างนี้ครับสำหรับน้องๆและคนที่ทางบ้านผู้ชายหลายต่อหลายคนอาจจะไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงได้เต็มไปเลยมากหน้าหลายตาไปเรื่อยๆแต่สำหรับผู้หญิงคนที่เขารักเนี่ยเขาอาจจะเก็บไว้วันแต่งงาน เข้าใจไหมครับเพราะผู้ชายเกิดมาเนี่ยจะมีผู้หญิงอยู่สามคนในชีวิตคนที่หนึ่งเป็นแม่ของลูกคนที่สองเป็นคนปลอบอกปลอบใจยามผิดหวังและคนที่สามเป็นคนที่เขามีเพศสัมพันธ์ด้วยคนที่สามเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เขาเขาเรียกว่าใช้สำนวนชาวบ้านคือถีบหัวทิ้งได้เร็วที่สุดแต่ถ้าเกิดคนแรกเนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้เป็นแม่ศรีเรือนเพราะฉะนั้นก็มีได้เหมือนกันบางทีเขาจะเก็บเราเป็นแม่ศรีเรือนส่วนในเรื่องนั้นเขาไปจัดการข้างนอกเรียบร้อยแล้วอีตอนจะเป็นแม่ศรีเรือนก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะไม่มีโรคมาติดนะโอเคไหมครับ